ภารกิจคืออะไรครับ
ภารกิจมีวางกางเขนเอาเอาเครื่องวิทยุไปอ่านแล้วก็ชำระล้างผีเหมือนเดิม
โอเคครับ
เซตเดิมเลยพี่ ผมแนะนำให้พี่หยิบของเซตเดิมพาไปเลยนี่พาไปเลย
รับทราบครับ ไปเลยพี่ไปเลย
หลังหลังนี้ไม่น่ากลัวพี่
ถือเทอร์โมต้องนำนี่ปกติ
<laughs> ทุบล็อก
มึงลวงกูป่ะเนี่ย
เดี๋ยวหาหาหาของที่ต้องการ
หายอยู่
ของที่ต้องการคืออะไรวะ
เออพวกเราชอบเล่นผีถ้วยแก้วกันพี่สนุกมาก
อ๋อ
จะเรียกกันมันจะโกรธ
ไหนบอกว่าเดินตามกู
ใช่ถ้าเล่นมันจะโกรธพี่ผมเดินตามพี่อยู่พี่อยู่ไหน
เดินหาทุกห้องเลย
เดส
เดี๋ยวเดินตัวตัวตัวตนเลย
เสียงอะไรวะ
เป็นกระดานอุยจาบอร์ดบ้าง
เจอแล้ว เจอแล้วแปมเจอแล้วแปม
เย้เดี๋ยวหามันพี่จูพี่จูผมผมไม่ได้พี่เล่นของเด็ดๆอย่างนี้พี่
ไปเจอกันที่หน้าประตูบ้านทุกคน
อุ้ยอุ้ย
หนึ่งจุดห้า
มันออกมันออกเป็นเป็นเป็นตัวไทยกูด้วยอ่ะ
จริงเหรอ
อยู่ไหนวะ
ไปเลยเฮีย
ใครเป็นตัวไทยกูไอ้เหี้ย
เอาเอาใครปิดใส่กูวะเนี่ย
พี่จูอยู่ไหนเนี่ย
ห้องนอนซ้ายมือ
โอเค
ห้องนี้เหรอพี่สิบเอ็ดเหรอ
สิบห้าแล้วสิบสามหก
เดี๋ยวเดี๋ยวลองเดินตรงทางตรงนี้ก็ได้พี่ตรงทางเดินก็ได้
แหว่งชิบหาย
ตรงฝั่งนู้นอ่ะ ไม่รู้ไม่รู้เพื่อนไหนกันแน่ยากแล้วว่ะหาผีไม่เจออีกแล้ว
ไปเช็คนี่หน่อยกาลาดหน่อยเมื่อกี้ได้ยินเสียงเดินที่กาลาด
เออพี่พี่พี่เราไปเราไปรถ
เอ้ where are you
เนี่ยสิบสองสิบ สามสิบเอ็ด
where are you อ่ะนี่ไงมันบอกตอบกูแล้วเนี่ย U T
อ๋อเฮียตี้ลุม
ถึงบอกให้ไป
ไปพี่จูพี่จูเจอแล้วพี่จูตามผมมาเลย ห้องนี้พี่ห้องห้องนี้ห้องนี้
มันตอบกระดานว่า utility room ลองคุยด้วย
ใครใครเอาใครเอามาพี่จูเอามาใช่ไหม
อ่าฮะไม่เอามาไม่เอามา
ใช่
พี่จูเปิดเลยพี่
จูพี่จูคุยเลย
ไปทุกคนหนีทุกคนหนีพี่จูบอกให้พี่จูคุยมัน are you here กด V
มึงทำไมต้องให้กูคุยกูไม่คุยได้ไหม
เป็นคนถือ
พี่เป็นคนถือพี่ต้องคุยดิ
มึงมาคุยเองเลยมา กูไม่คุยกูไปแล้ว
ไอ้พศไอ้พศมาคุยพศไอ้พศ
ไอ้เหี้ยกูอีกแล้วเหรอ
พดไปคุยพี่ไม่คุย
ไอ้พศไปคุยเร็ว
โอ้ยเหี้ย
เดี๋ยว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 เออโอเคโอเคคุยก่อนคุยก่อน
ฮัลโหล
เดี๋ยวกู
you here
ดูกล้องมันหวยพศก่อน
nothing detect
หาไม่เลยหาไม่เลยพศเอาอีกเอาอีก
ถามไปเลยถามว่า
ฮัลโหล Hi
ไอ้พดคนกล้า
Hi โอ้ยตกใจเยี่ยม
ตกใจ
อยู่นี่ก็โผล่มาบ้าไปเลยกูกำลังหลอนๆอยู่กำลังกูกำลังแบบจินตนาการว่ามันโอ้ยเดี๋ยวมันจะออกมาตรงนี้หันไปปุ๊บดำๆโผล่มา
เกมเหี้ย
อุ้ยแม่งแห่ใส่กู
มันแห่ใส่กู
พี่จูอยากโดนแห่ปะ
มาช่วยแล้ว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 
ไม่อยู่เลย
ทูบทูบจุดยังไงแล้วนะ
กด F พี่กด F แต่แต่ว่าแต่แต่ว่าพี่ยังไม่จุดนะมันอยู่อยู่แค่สิบห้าวันเอ้ยสิบห้าสิบสิบห้า
โหทูบอะไรวะอยู่สิบห้าวัน
สิบห้าวิสิบห้าวิ
ห้าวัน
เนี่ย
กูอยากซื้อมาใช้เลยแต่มันเช็คยังไง
คือคือคือถ้ามันกระพริบใส่มึงอะแสดงแสดงว่ามันโกรธเว้ย
Where are you กลับด้วยสัตว์
ไอ้ที่พดกดพี่ มั่นใจได้
<laughs> มากูถามมึงมันอายุเท่าเฮ้ยอะไรอะไร
โอ้ มันวาร์ปผ่านหน้าไปเมื่อกี้
พี่จูระวังมันทันนะปิดประตูบ้านนะพี่วงแตกเลยนะ
ไปละ
พี่จูถอยมาก็ได้นะพี่ตอนนี้พี่อยู่บ้านเอ้ย
เอาบาย สัตว์ใครปิดไฟกู
<laughs>
นี่ใครไปปิดไฟห้อง utility ให้ที ตั้งกล้องแล้วมันเปิดไฟ
อ๋อไม่ใช่กูอ่ะ
ไอ้พจน์ไอ้พจน์ไม่ปิดไฟ
มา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 
กูไทตี้ศูนย์แล้ว
มามามา
ให้พี่จูไหมพี่จูปิดไฟ
ไม่
พี่จูเลยพี่ให้
ให้หน่อยครับพี่
ไม่ไม่
มึงให้ภารกิจพี่จูบ้างดิให้แต่แต่ภารกิจกู
ไม่ ไม่ไม่ไม่
R O R U อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยใครปิดประตูปิดประตู
ใครใครดึงประตูวะ
ไอ้ไอ้พจน์แน่นอนไอ้พจน์แน่นอนไอ้พจน์หยุดเดี๋ยวนี้กูจับไว้อยู่
เฮ้ยเฮ้ยลิ้นชักเปิด
ลิ้นชักเปิดเอง
ไอ้เหี้ยมันอามาแล้วว่ะ
เดี๋ยวก็ไปปิดดิเพื่อน
คนเขาไปปราบมันพจน์เขาปิดดิพจน์ปิดปิดชักพจน์เร็ว
ได้เลยเดี๋ยว
เฮ้ยหัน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 
เฮ้ย
ถอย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  มันหันแล้วพี่มันออกออกล่าแล้ว
เฮ้ยแอบดูตรงนี้เลย
กด F จุดใช่ไหม
ใช่
ยังมันยังหันอยู่เลย
ตอนนี้เราขาดแค่ลายนิ้วมือหรือว่า Ghost Orb สองอย่าง ซึ่งมัน
ให้ปิดประตูใส่
หัน
เชี่ยมัน
เฮ้ยเฮ้ยหัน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 
ไอ้เหี้ย วงแตกสวัสดีทุกคน
ลบลบ พี่จูจุดจุดยัง
จุดแล้ว
โอเคจุดแล้วปลาปลาลงพื้นปลาลงพื้นผีมันจะกลัว
หนีเลยพี่พี่หนีเลย
ปาลงพื้นด้วย
ใช่
แป๊บเข้ามาสิเข้ามาสิ
อ่ะปาแล้ว ไปด้วยกูกลัว ปิดตู้แม่มเลย
ปิดไฟปิดไฟปิดไฟ
เย้มันอยู่หน้ากูเย้มันอยู่หน้ากูเย้
อุ้ยเสียงใกล้แล้วว่ะพี่จู
ห้องไม่ดี
ออกไปต่อยแม่งปะ
โอ้ยต่อยแล้วพี่พี่ออกไปคนเดียวเลย
ไม่ได้ เลยพดไปถ่ายรูปกันไป
เอ้าใครเข้าไปอ่ะแยมเข้า
ก็อยู่ข้างใน
เนี่ยเยี่ยหลบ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 ไปอ๋อเยี่ยมันมันออกจากโรงรถเว้ย
ล็อก
โอ
แสดงว่ามัน้มันหลอกเราว่ามันอยู่ utility อีกแล้วเหรอ
เฮ้ย
เจอแล้วแม่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย
งอยู่ตรงหน้ากูเลย
เฮ้ยมันมันมันเดินผ่านหน้าไปเลย
หน้าพี่เลยเมื่อกี้
มันหันอยู่มันเนี่ย
หันอยู่
ไม่หัน
หันดิ
หันอยู่
หันละหันละ
หันดิหนีพี่หนีหนีหนี
นะไปไหนอะ
จากจากห้องหนึ่ง
เข้าห้องกูปะเนี่ย
อุ้ยใครวะกูเอง
มานี่มานี่เข้ามาเข้ามาปิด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  รีบรีบรีบ
โดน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  มีกูดาว
ไปไปเอากล้องย้ายไปย้ายไปเอา
โดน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 
เฮ้ยเหี้ยออกมากันเต็มเลยสัสไอ้เหี้ยพี่จูเข้าเข้าตู้เดิมเลย
กล้องเร็ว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 
รออะไรล่ะ